บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมในการรับเงินทั่วประเทศนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาสามกลุ่มนี้งวดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอนวันที่เท่าไหร่ค่ะและที่สำคัญได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่และวงเงินที่จะได้รับในครั้งนี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยหรือไม่นะคะและที่สำคัญผู้สูงอายุผู้พิการรวมไปถึงบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงินรับสิทธิ์ตรงนี้กับเงินเยียวยาสามกลุ่มนี้ในงวดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยหรือไม่ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะเตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางอีกแล้วสำหรับคุณผู้ชมสามกลุ่มนี้ในงวดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีการโอนเงินตรงเข้าบัญชีของคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในส่วนของการโอนเงินตรงกับวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยเช่นกันค่ะเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยนะคะนั่นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอายุถึง หก ขวบค่ะคุณผู้ชมรับเงิน หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะซึ่งเป็นคุณผู้ชมที่จะได้รับสิทธิ์เป็นผู้ปกครองของน้องๆที่อยู่ในครอบครัวผู้มีรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีต่อคนโดยผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสิทธิการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ผ่านโครงการอุดหนุนเงินเด็กแรกเกิดด้วยตัวเองนะคะคุณผู้ชมโดยจะมีการโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองค่ะที่ได้รับสิทธิ์นะคะต่อน้องๆหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์และเกิดถึงหกขวบค่ะหกร้อยบาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมตามมาที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือว่าเบี้ยผู้สูงอายุนะคะซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแบบขั้นบันไดตามเกณฑ์หรือว่าตามช่วงอายุเลยค่ะซึ่ง หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อันนี้โอนตรงเข้าบัญชีในส่วนของผู้สูงอายุแล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะวงเงินสุดท้ายนะคะเป็นเบี้ยผู้พิการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุด้วยเช่นกันค่ะโดยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท ซึ่งขณะเดียวกันผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์เงินเบี้ยผู้พิการโดยโอนเข้าบัญชีผู้พิการผ่านบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แปดร้อย บาทก่อนแล้วก็ได้รับเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาท ซึ่งจะมีการจ่ายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากคุณผู้ชม สาม กลุ่มได้รับแน่นอน สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ